รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยาจะากลับมาน่าจะเด้งเด้งเดงสมองจะแล่นปรี๊ดท่าแรกถ้าโบกแท็กซี่เอา้ายืนแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็โบก สะบัดแขนโบกซ้ายโบกโบขวาโบกโบกโบกโบโบโบลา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 ต่อไปท่ารีดผ้าจับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดซ้ายบิดบิดขวาบิดบิด บิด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 าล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 าต่อไปถ้าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาชูนสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่น ปั่นปั่นปั่นคว้าปั่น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 ลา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 ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจากที่2 6